สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้นะครับ ผมยอดธงไชยก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปตากเนื้อกันนะครับ สำหรับเนื้อที่เห็นอยู่ก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับ จะมีอยู่สองรสด้วยกัน รสที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นรสหวานนะครับ เนื้อหมูรสหวานนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ แล้วก็มีเนื้อวัวนะครับ ซึ่งเนื้อวัวนี่ก็เป็นเนื้อล้วนๆ เลยนะครับ ซึ่งแพงมากๆ นะครับ เนื้อวัวนะครับ ซึ่งก็มีลูกค้าสั่งกันเข้ามานะครับ หลายคนนะครับ ก็จะทยอยจัดทำให้นะครับ เนื้อวัวนะครับ ทำยากมากนะครับ เนื้อวัวนะครับ ต้องแดดดีๆ นะครับ ซูมเข้ามานะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีติดมันบ้างนะครับ แต่ชุดนี้นะครับก็จะมีเนื้อล้วนๆ นะครับ เพราะว่าเจ้าของร้านนะครับ แล่มันออกหมดแล้วนะครับ ไปไม่ทันนะครับ ไปสายนะครับ ก็ได้แต่เป็นส่วนของเนื้อมาเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเนื้อหมูนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นรสดั้งเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ทำสองรสนะครับ รสหวานแล้วก็รสดั้งเดิมนะครับ ซึ่งก็มีลูกค้าประจำนะครับ สั่งเข้ามานะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆ นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สั่งเนื้อแดดเดียวกันเข้ามานะครับ สนับสนุนยอดธงไชยมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับ ก็จะพยายามจัดส่ง ทำจัดส่งให้นะครับ ให้ครบทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออเดอร์เก่าออเดอร์ใหม่นะครับ ก็จะพยายามทำนะครับ เป็นหมูรสดั้งเดิมครับ รสนี้นะครับ ติดมันนะครับ ชุดนี้นะครับ รอบนี้นะครับ ติดมันเยอะมากเลยนะครับ